ต้องทำได้แหละนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนทรงเท็ดดี้แบร์นะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะอาบน้ำตัดขนลงกรรไกรนะคะ ทรงเท็ดดี้เด้อแต่ว่าน้องขู่พี่ช่างด้วย น้องขู่พี่ช่างด้วยอ่ะ จะทำกันได้ไหมเนาะต้องทำได้แหละนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไง
จากตัดขนให้น้องนะครับ ด้วยกรรไกรนะครับพี่ช่างก็จะพาน้องมาอาบน้ำแล้วก็ เช็ดหูทำความสะอาดช่องหูให้ด้วยนะครับ จะได้ลดการสะสมของขี้หูนะ ไม่งั้นน้องจะเกิดอาการคันหูได้นะครับ ถ้ามีขี้หูสะสมเป็นเวลานานๆ แล้วก็จะบีบต่อมเหม็นให้ด้วยนะ เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวหลังการอาบน้ำครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเดี๋ยวพาน้องไปเป่าขนกัน
เสร็จแล้วนะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนทรงเท็ดดี้แบร์นะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกาสะบัดเวียงวิน พี่ช่างรับหมดนะ นี่กลับบ้านได้ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านได้ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ